โอ้ย
สองหน่วย
ไข่แดงออนโซน
เป็นป้าไง สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า กลับมาจากหาหน่อไม้หาเมนู เก็บไข่ไก่ไปทำเมนู
ไข่เป็ด
โอ้ไข่ไข่ไก่วะสันไข่เป็ดพี่น้อง นี่ โอ้ยสติ๊กที่เข้าทางใดล่ะไข่ให้พี่น้องเบิ่งมา
ไข่นี่ ไอ้ฝนตกเละมันคอกสูนี่
ฝนตกมันเปียกจ้ะ โอ้เละเละเละบ่าวเคนเปลี่ยนน้ำให้มันน้ำเด้อ
นี่ขาไข่ด้วยนี่
อืม ไข่ใหม่ๆเลยบ่นะ
อืมไข่ใหม่ๆ หนึ่ง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ
ชุดนี้เซลออกไป
สิบเอ็ด
กินก่อนจ้ะ เราบอกเคนสิมาเอ็ดลังทำรังให้เพื่อนใหม่ ฝนตกแล้วมันเปียกเนาะ ชุดนี้ยันเอาเอาลูกบ่ได้พี่น้องยันมันเน่าเอาไปกินก่อน เอาบอกเอาไว้ให้มันหน่อยหน่อยเพิ่งไข่ใหม่ๆเออ เอาเคนทำรังใหม่นั่นแหละ
เอาฟางเอาไปย้ายไปพุ่นดีกว่า ย้ายมานี่เด้อไข่ถุงอยู่นี่เด้อ
ถูกอีก ไอ้นั่นค่ะ
เอ็ดให้ก็ควันออกจะควันออกเฮ็ดนะ
มาเก็บไข่น้องเป็ดก้านนะจะติดเขาไปหารังนึง สองแม่เพิ่นไข่อยู่ตอนนี้ แต่ว่าชุดแรกนี่จะเอาไปสักก่อน เอาไป ทำกับข้าวกินก่อน
เอ็ดทางให้ใหม่ก่อน มันแนมอย่างอยู่นี่
เดี๋ยวบอกเคนหาฟางมาอิดใหม่เนาะ
มันแนม
ฝนสาดมันเปียก
มันแนม
มันบ่ฟักแล้วแหละ
ฟักแล้วมันถึกน้ำนี่ เอ็ดทางให้ดีๆอย่าไปไอ้นั่นมันนี่
จะได้เบิ้งแบบนี้
เต็มตะกร้า
เต็มตะกร้าดูดิ
นี่นี่นี่ไข่นี่นี่เดี๋ยวไข่นี่
โอ้ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดหน่วย เป็นรังให้ใหม่ จะได้บ่ถึกฝน
นี่ก็ไข่ใจเพื่อนเพื่อนจ้า นี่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  นี่พาเป็นควัดออก
เอาไข่ไปใส่แบบนี้
อืม อืม อืม
ช่วงนี้เปิดไฟให้พี่น้องแมงเม่าลง ก็ก็หากินแมงเม่าเลยนี่ อ่ะคุยนะแฟบๆเอาไข่ฉันไปไหน
เดินหน่อยเดียว
เอาไข่ฉันไปไหน
เดินหน่อยเดียว
เอาตัวเด็กไข่มาไข่ต่อเด้อบัดนี้
เอาเถอะ
ได้สิบกว่าหน่วย
เนียนตัวนี้เนียนตัวนี้เนียนตัวนี้ไข่อีก
อืม
มา ไอ้ตัวนี้ฟักแล้ว
มีตัวออกไปข้างนอกไหมสองสี่ห้าหกไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นจ้ะเป็ดนิยมอย่างนึงเนาะ มักเอาเศษ ไอ้ฟางเศษนั่นเศษนี่แบบนี้คาบลงไปในน้ำเนี่ยนะ เอามาทำความสะอาดจ้ะแบบนี้ ล้าง เอาไปแช่ตู้เย็นไว้แบบนี้
ชุด หน้าไปเลยค่อยเอา ไว้
ชุดหน้าค่อยเอาลูก ชุดนี้เอามากินซะก่อน เราเลี้ยงเป็ดเราก็ต้องได้กินไข่เป็ด เลี้ยงกะลักๆกะส่วนมากก็จะเป็นต้นกล้วย แล้วก็ข้าวเปลือกในบ้านที่เรามีเนี่ยแหละเนาะ
อืม
ผสมกันให้เพื่อนกิน มีเมื่อวานเนี่ยแหละเอาไข่ เอ้ยเอาหอยเชอรี่แต่ว่ามันเป็นหน้าฝนแล้วบัดเพื่อนจะได้กินพวกปลาพวกหอยเชอรี่เนาะ
อืม ใช่
ไข่ก็จะเป็นสีแดงแบบอู้ คักขนาดได้ไข่เป็ดนี่มันมัน พี่น้องหลายคนก็ว่าเป็ดไข่เค็มก็สิว่า
อืม
บ่จ้ะสติ๊กเอาไว้เอ็ดไข่เจียวไข่ดาวไปนี่ล่ะ
อืมนี่คือแล้วนะ
บ่เออ
อืม กิ้งไปกิ้งมาเฮ้ยเอ็ดทางให้ก็เคี้ย
นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน่วยหน่วยนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปทำไข่เจียว เอาให้บอกเคนล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนจ้ะ เอาก็ใส่ตะกร้าแบบนี้ พักให้เพื่อนแห้งเสด็จน้ำค่อยไปแช่ตู้เย็นเนาะบอกเคนเนาะ
อืม
แต่ว่าก่อนที่สีหั่นต้องเอาไปกินก่อนจักสองหน่วย ก่อนที่จะเอาไปแช่นี่ค่ะ
ต่อไปหน่วยนึงแล้วพี่น้องโอ้ยไข่แดงใหญ่ขนาดเลย
คือเป็นสีเหลืองเนอะ
<laughs> ไข่เป็นสีเหลือง
ไข่เป็นสีเหลืองเออคือบัวแดง
คือบะแดง หรือว่าบ่ได้กินโปรตีนหลายช่วงนี้
กินแต่ต้นกล้วยวะ
กินแต่กล้วยกับข้าวเปลือก
มาเบิ่งหน่วยที่สองบัดนี้
เหมือนที่มันแตกเลย
โอ้เปลือกเพิ่นหนาขนาด
โอ้บ่ว่าแหละเปลือกไข่เป็ด ที่ใด
อย่าเพิ่งยังบิบ่ได้อยู่ ฮึบ ฮึบ
อื้อหือ
โอ้
สองหน่วย
ย ไข่แดงอ่อนโซน
เป็นบ้าไง
เปลือกหนาเหนียวมากเลยพวก
อืมไม่ว่าแหละ
หน่วยที่ว่าบอกเคนว่าตอนล่างมันแตกนะ เออเออไข่เปลือกลงไป
ลงมาแล้วเอาฮะเอาไปเจียวบาดนี่สองหน่วยพอคิดแล้ว
โอ้ย ฟูกรอบๆเลย ปีนคือเชฟบ่ได้บ่
อืมได้
ติดกระทะเลยบ่ได้บ่ มันต้องเป็นกระทะอีกแบบนึงเนาะ โอ้ยพี่น้องบัดนี้เอาเจียวไข่แล้วสาวติ๊กสิตำบักหุ่งกินข้าวจ้ะบัดนี้
ระหว่างสติ๊กตำส้มตำบ่เคนพามา เก็บผลไม้อ้อบ้านของเราเบิดโอ้ย มักซิดาหรือฝรั่งดกขนาดรอบนี่ ดกอีหลีเด้อ พูดนะ จับขนาดเลยพูเต็มเลย ฝรั่ง นี่ดิ ใหญ่ๆแล้ว วาดเอาไปกินจักหน่อยก่อน หน่อยนี้แหละ ไม่ได้ห่อได้อย่างเลยธรรมชาติเลยเด้อพี่น้อง อืม นี่ เดี๋ยวนี้ให้เพิ่นพองจักหน่อยบ่หรือว่าจังได้ ค่อยมาเอา อืม หน่อยนึง รอบนี้เป็นดกขนาดได้สองต้น ลังกิมจุงกิมจู ลังกิมจูเอามาจากบ้านแม่ทองอยู่ สองต้นนี่ ดกขนาดรอบนี้ มาเก็บมะม่วง นี่ มะม่วงหน่วยใหญ่ของเรา ปลาตัว เก็บกินไป บ้างแล้วนี่เหลือสามหน่วย ไอ้ เขียวเสวยยักษ์ แล้วหน่วยใดดี อืม ต้องเด็ดกิ่งนี่ออกนำ มันจะได้แตกยอดใหม่ ปาดตัว คุณนะ ติดดินเลย หน่วยนี้ก็ ปาดตัว แล้วหน่วยใดดีเนาะหน่วยนี้ดีกว่า ชุบ อืม สองอย่าง ลัง มะม่วงอันนี้อีกสองหน่วย มะม่วงมัน อันนี้ก็เป็นมะม่วง ก้นเริ่ม เหลืองแล้ว ดิ นี่กระดุกขนาด นี่ แก่แล้วนี่ ไปเอามะม่วงกับฝรั่งไปปอก เรียบร้อยแล้วในกิน มีส้มตำ ไข่เป็ด เจียวอืมนี่ไข่เป็ดสดๆมะม่วงกับ ฝรั่ง เนี่ยกินอ้อมบ้านมันหุ้งกับต้นเฮาไข่กับเฮาเลี้ยง ผลไม้กับเฮาปลูกผักบุ้งก็ ข้างบ้านข้าวเขาก็ปลูก มา มีแต่เครื่องปรุงนั่นแหละเอ็ดนำบ่ได้ ปลูกได้แต่ปลูกกินและเครื่องปรุงนี่เนาะ
ผงชูรสค่ะบ่
<laughs> ผงชูรสน้ำปลาเนาะ
ผลิตเองเนาะ เออ
มาแซ่บนำกันครับ
เริ่มมาเด้อบัดนี้ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกัน กลับจากป่าไผ่ยังบ่ได้เอ็ดหน่อไม้ค่ะ
อืม
หิวข้าว
อืมรับมือก่อน
หืม
จับไข่ก่อน มัน ติดเข่าเข่าติดมือ
ข้าวติดมือ ชิมก่อนเด้อ
กรอบมากขอบเป็ดเนาะ
อืมกรอบมัน เหมือนบักใหญ่กว่า
อือหือ
ราคาเท่าไหร่พี่น้อง
หน่วยละ หกเจ็ดบาทกว่าบาท เป็ด
หกบาทหรือเจ็ดบาทพอเลยเนาะ
นี่แหละ ไข่ไก่เมื่อเราซื้อกันหน่วยละห้าบาทแล้วนะ
ผลไม้ก็มี
อืม
โอจอน ต้นเขียวสวยยักษ์เลยเนาะ
อืม
มันนวลใหญ่
หน่วยเดียว
ปีที่แล้วว่าให้มันสุกแมงวันทองกิน
อืม
ปีนี้เริ่มกินแล้ว
ม่วงสุกเขาหลายอยู่
เวียกหลายหลายมาถึงก็ได้จักอยากเอ็ด หน่อไม้จักอยาก เอ็ดแรงงานใส่ปากเจ้าของ จักอยากซักผ้าซักแพร
อืม
มาถึงเปลี่ยนผ้านุ่งสิ้น พี่น้องก็ทักไลน์มาติ้งต้องติ้งต้องอยู่จึงยังไม่ได้ไปอ่านขออภัยเด้อพี่น้องเด็กบ่มีแอดมินจะเอ็ดกันอยู่สองคนบอกเคนก็เวียกนึงสติ๊กก็เวียกนึง มาถึงก็ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
นอนไปเยอะ
กับสติ๊กให้เบอร์ไลน์พี่น้องอย่าโทรมาเด้อเครื่องหันหามันพังพี่น้องมันรับสายบ่ได้เนาะ
ไม่รับได้
มันเห็นโชว์เบอร์อยู่แต่มันกดรับบ่ได้หน้าจอแต่พิมพ์ได้อย่างเดียว
มันได้ มันหา มันพิมพ์ได้เอส ได้แต่คุยกันในแชทนั่นแหละ
นั่นแหละเอาสิ นั่นเขาก็คุยกันในในไลน์อะไรดีแล้วที่ยงที่อยู่มันง่ายเนาะอย่าโทรเลย
อยากยินเสียงแบบ
<laughs> อยากได้ยินเสียงบ่
กรอบมากเลย จะเป็ดเนาะ
อืม ก็เป็นเนาะส่วนตะไคร้แดงหน่วยบ้างหน่อย
สองหน่วยนี่ก็ เหลือกินละ
ไข่ขาวขึ้นหน่อยเนาะ
ไข่ขาวหน่อย ไข่แดง รอบหน้าจึงค่อยขยายเอาลูก เอาลูกเป็ดน้อย
สี่ตัวตัวเมีย ลูกผู้สอง อืมคนเล่นน้ำเสียง
อืม
ติดปีกปั๊บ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 เนี่ย
ไปกรุงเทพลงทุ่งนาแล้ว
<laughs> แมงเม่าตัวนี้ ตึกเลยยอมกวาดเฮือน
อืม
ยอมอีหลีปีกแมงเม่ากับแมงเม่าเนี่ย มันหล่นอ่ะมดมาบัดเนี่ย
อยู่ทุ่งนาเต็กเปิดบ่ได้เลยไป
อืม ตาหน่ายบอกพี่น้องอยากฝนแบบนี้ บ้านพี่น้องเป็นคือสติ๊กอย่าบอกแมงเม่า
มันเมาหลาย
ปีกมันไม่กวาดแนวใดก็บ่อยากเบิด แมงเม่าน้อยแห้งครับ
ทุ่งนาได้เอาไฟไปแล้วให้เป็ดไปแล้ว
บอกเคนเอาไฟโซลาร์เซลล์ไปให้เป็ด กินเบิดคืน
นอน
แมงเม่า
อืมอ้าวครับ ฝนตก อืม
อึมครึม ครึมฟ้าครึมฝน มื้อนี้พี่น้องหลายคนก็จะเสี่ยงโชคเนาะ
อืมวันที่หนึ่งเนาะ
ผู้ใดมาเนี่ยเนาะมื้อนี้ งวดนี้บอกเคยเขาที่บ้าซะก่อน คือสองงวดติดแหละ ได้แต่เสียด
เออเสีย
ปีนี้เดินรอบนี้เออไปซื้อ เอาไว้ฝันก่อน พี่น้องถามเลยคอรถไหมเนี่ยบอกเคย
อืม ถือกัน
มอไซค์คันใหม่
ยังไม่บอกเลย พาแต่ไป ป่าหน่อไม้ แค่ไหนผัดหอมมันสดเนาะ
มันสด
อืม
ชิม ชิมมะม่วงอ่ะ
ม่วง แซ่บแล้ว ม่วงครับ
เกณฑ์เพิ่น ปักใหญ่เนื้อทั้งนั้นเลยนี่
อืมไม่เห็น
บ่เคนเอาไว้เห็น ถ้าน้องอันดาอยู่น้องอันดาก็เห็นน้องอันดาไป
อืม
อันนั้นโรงเรียน มอขอนแก่นพอ
มองเห็นกัน
อืม
ดีใจ
กรอบหวาน
อืม พองอ่ะ
ได้มาจากแม่ทองอยู่
รอบหน้าจะก็ได้ห่อ เพราะว่า มันดกอยู่เลย
บอก
ฝรั่ง จาน
หวานกรอบ
หวานนะห่อไว้ อืม คือก็หวาน
ชิมมะม่วงกับแบบนี้
หวาน ว่ามีอมเปรี้ยวอมอย่างไร
อืม แห้งหวานอันนี้ก็ได้
อืมแก่เพราะ
เรื่องเป็นสีเหลืองอะ
อืม
อืม อืม
แก่ให้เต็มที่เลยเต็มตุกเลย
ผลไม้อ้อมเฮือนหมักม่วงสุก
อืม
หมากนั่นหมากนี่ช่วงนี้ไม่ได้ไปกินทุเรียนเลย
เหมือนแต่ลำ
<laughs>
เหมือนแต่ลำไยกับลิ้นจี่แหละปีนี้ยังบ่เป็น
คาดการณ์ว่าปีหน้าจะเป็นต้นมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อุ้ยลิ้นจี่ไอ้ลำไยเต็กบ้านไหนก็ซอนเพิ่นละปีนี้
เออ
ดกบักคัก
บ้านพี่น้องเป็นอยู่บ่ลำไยปีนี้ดกดก
ดกที่เหลือ
เห็นต้นไหนที่เพิ่นเป็นนะอืม
ง่ายอยู่
อืม
คือสิฮัก
ปานหมักม่วงดกปีนี้เนาะ
อืม
ลำไยก็ดก
แม่ดก ยังดกบักคักเลยล่ะ
ลำไยคือสิถูกปีนี้ อืมลม
มันใหญ่บ้าน
ลมเย็นอืม อืม กินข้าวต่อกับพี่น้อง
ๆอืม
โดดมากินหมักไม้มากินผลไม้เลย
อ้าวพี่น้อง
อืมครับพี่น้องกันบอกเก้นเฮาก็จะได้กินข้าวต่อ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า